สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์ชัย Channel วันนี้แอดมินก็จะมาอัปเดตข่าวสารเรื่องของประธานมวยลาวกันให้ฟังนะครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องจารย์ชัย Channel ด้วยนะครับ หลังจากที่รัฐบาลลาวมีคำสั่งให้ประธานมวยลาว นายสายสมร ไชยสร ออกมาขอโทษประเทศไทย เกี่ยวกับการพูดพาดพิงว่ามวยไทยลอกเลียนแบบกุน ขแมร์ของกัมพูชา และให้ลาออกจากตำแหน่งประธานมวยลาว ซึ่งประเด็นตรงนี้แอดมินก็ได้ติดตามหาข่าวสารความคืบหน้า ว่านายสายสมร ไชยสร จะออกมาขอโทษประเทศไทยวันไหน จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าว่านายสายสมร ไชยสร จะออกมาขอโทษประเทศไทย หรือว่าจะไม่มีการขอโทษเกิดขึ้นจริง เป็นเพียงการหยั่งเชิงดูว่า ถ้ามีข่าวว่านายสายสมร ไชยสร จะออกมาขอโทษประเทศไทยแล้ว ถ้ามีกระแสตอบกลับที่ดีจากไทย ก็อาจจะมีการขอโทษจริง แต่ถ้ากระแสตอบกลับจากไทยไม่ดีก็ทางรัฐบาลลาวก็อาจจะไม่ขอโทษ เพราะคงไม่มีประโยชน์อะไร นี่เป็นเพียงแค่ข้อสมมติฐานเท่านั้นนะครับ ถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไร แอดมินก็จะนำมาเล่าให้ฟังกันอีกนะครับ หากท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ วันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ